โอ้นี่ทุกคน โอ้ของแซ่บบ้านนอกบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะก็ไปประมาณนี้แหละเนาะอันปลา นี่ทุกคนได้มาแล้วแต้มนะฮะ เรียบร้อย อู้ อู้ <laughs> หลุดหลุด โอ้ยละ ยัง สบายดีทุกคนตอนนี้ บ่าวจันเอ่อมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะบ่าวจันออกมา โซอยู่หากินมื้อนี้นะทุกคนเนาะบ่าวจันมาใส่เบ็ด อ่าใส่เบ็ดตามไร่นาเนาะทุกคนนะใส่ปลา ปลาข้อปลาเค็งปลาทั่วไปเนี่ยเนาะมากับอ่าน้องเคยแล้วก็มากับ อ้ายข้างเฮือนเนาะทุกคนเนาะมากันสามคนทุกคนเลยเขาเจ้ากำลังใส่อยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวจันก็ จะตามไปเบิ่งเขาเจ้าใส่เนาะเอา เฮาก็ไปติดตามน้ำกันเนาะมื้อนี้ว่าสิได้หรือสิบ่ได้ก็ ก็อิงตามเนาะอิงตามดวงนำแน่ทุกคนเลยก็ เบิ่งตามตัวจริงเนาะบ่าวจันนี่ก็หากนมาเนาะปีนี้เนาะหากจะได้มาใส่นี่แหละทุกคนเอาไปติดตามไปลุ้นน้ำกันทุกคนว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะไป เหยื่อที่เฮาตามก็เป็นใส้เดือนเนาะทุกคนเนาะ ใส้เดือนนี่แหละทั่วไปตาม ดินดอนตอนหญ้าเนาะขุดเอาตามแคมน้ำแคมบ้าน ง่ายๆหาง่ายๆเนาะเหยื่อเนาะเป็นใส้เดือน จากธรรมชาติ แล้วก็มาหา ปลากินจากธรรมชาติอีกทุกคนเนี่ย นี่แหละธรรมชาติ หล่อเลี้ยงให้พวกเฮานี่ ได้ ได้อยู่ได้อาศัยแล้วก็ได้กินเนาะทุกคนนะ กำลังแปลงบ่อนไส้นะทุกคนเนาะ พื้นหญ้ามันจะมันจะมีอ่า ตะไคร่น้ำหรือว่ามีหญ้าเนาะทุกคนเนาะเราก็จะเอาเอามือปัดแปลงออกกวดออกเนาะให้มันเพียง ให้มันเรียบเนาะทุกคนเนาะเพื่อจะ สะดวกในการที่ว่าปลาอ่าลอยมา ปลาลอยมาก็ จะเห็นเหยื่อได้ง่ายนะทุกคนเนาะ ผู้อีกคนหนึ่งเนาะผู้เสื้อแดงๆใกล้ๆเนาะผู้ผู้กำลังใส่ไปทางนั้นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่า กลางทุ่งนาเนาะ ก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้าน อยู่อยู่ในบ้านบ่าวจันนี่แหละเนาะนาเขาเจ้าก็ถือว่างามทุกคนเลย เอาตอนนี้ก็บ่าวจันก็เบิ่งทางน้องเคยเพิ่นใส่ไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวจันจะ ลองใส่เบิ่งจักหน่อยเนาะ ให้น้องเพิ่นใส่ไปแล้วก็บ่าวจันก็ จะลองใส่จะลองแหกมานเบิ่งทุกคนว่า เบ็ดที่บ่าวจันปักนี่มันจะได้หรือบ่นะอยากลองเบิ่งนะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวจันจะใส่เบ็ดเนาะมาเนี่ย
ปลาโอ้หลายครับ มาใส่ทิพย์วันนี้นี่
เอาไป ประมาณนี้นะทุกคน นี่ครับ ตามเหยื่อแล้วก็จะวางลงใส่เลยเนาะ โอเคหลังแรกของบ่าวจันนะทุกคนเนาะหลังแรกของบ่าวจันเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอาทุกคนตอนนี้ บ่าวจันกาใส่ เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ใส่ ใส่ครบเมื่อแล้วทุกคนก็รอใส่แล้วก็รอสักพักเนาะรอสักประมาณเอ่อห้านาทีหรือสิบนาทีเนาะแต่จังเลาะยามอ่าบ่าวจันใส่นี้จะใส่แบบเลาะยามกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนค่ำพุ่นแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่าตกค่ำแล้วก็จะกู้เบ็ดกลับเมื่อเนาะทุกคนเนาะจะบ่ได้ใส่ข้ามคืนเนาะ ก็ใส่เลาะยามเอาก็เดี๋ยวเฮา มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่บ่าวจันพาไปยามนะทุกคนเนาะ เอาทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> รอได้สักพักแล้วเนาะก็เดี๋ยว อ่าพวกเขาจะยามเลาะกลับไปอีกนะทุกคนเนาะยามเลาะกลับไปอีกเพราะว่าถ้าปลากินมันก็อาจจะบ่โดนปานใดเนาะ จะเลาะยามกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะอ่ะไป ลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวจันก็ย่างเลาะมายามเนาะทางเอ่อน้องเคยเพิ่นก็เลาะยามมานะโอ้โหทุกคน มาแล้วมาแล้ว
เยี่ยม
โอ้นี่ทุกคนโอ้ของแซ่บบ้านนอกเลยนี่ทุกคนเอ้ยสุดยอดเลย
ตัวแรก
จ้าเถอะ
นี่ดิโคตร
จัดไปหนึ่งแต้มทุกคนนี่นายพราน
อุ้ย
โอ้นี่ทุกคนอ่าปลดได้อยู่ปะ
ได้อยู่
ปลดได้อยู่เนาะแต่ว่าต้องเอาใส่ใส่ข้องก่อนทุกคนเนี่ยแล้วจึงปลดออกเนาะ
มันสี่หมื่น
อู้เอี่ยนตัวใหญ่เนาะถือว่าใหญ่เนาะซ้ำนี้ถือว่าใหญ่ละที่จริงมันก็เนี่ยอ่ามีตัวใหญ่กว่านี้อีกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า
โอ้ย
ที่ว่าเราสามารถพบเห็น
อ่ะ โอ้พอดีรุด
เอ้าพอดีรถเนาะทุกคนเนาะเอ้ยยะ
เกือบไป
มานมานมานมาแล้วหนึ่งแต้มทุกคนเลยเดี๋ยวเราเลาะยามไปต่ออีกเนาะอันนี้ก็จะใส่ปลาไปอีกนะทุกคนเนาะอู้
มายังนะ
ทึกทึกอุ้ยปลาข้อทุกคน
ไปได้
เรียบร้อยจำท้องครับโมไปเด็ดขาดเนาะนี่มาอีกแล้วแต้มที่สองทุกคนเลย
ไป พอเห็นปะ
นี่ทุกคนบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะก็ใส่ประมาณนี้เนาะอันปลาตามทุ่งนาตามธรรมชาติเฮาเนาะก็บ่ได้ถือว่าใหญ่ปานใดนี่ทุกคนได้มาแล้วแต้มที่สองเนาะบวกทั้งเอียนนะเดี๋ยวเอาใส่คล่องเลยนี่เก็บไปเดี๋ยวเฮากะเลาะยามไปเรื่อยๆเนาะเลาะยามกลับคืนทุกคนนะผู้กลับคืนไปทางพุ่นละทางเถียงนาพุ่นละเนาะเฮาใส่มาแต่พุ่นมาเนาะทุกคนถือบอทางนานะทางนั้นกระถือนะทุกคนเนาะไกลๆพุ่นก็ได้ละปลาเดี๋ยวเฮาเลาะไปเลย
ครับ
นี่นี่ก็เป็นน้องทรายเนาะอัน เอฟ ซี บ้าจันนี่แหละนะน้องทรายอยู่ในบ้านเนี่ยเนาะเพิ่นมาแต่แต่สวนเพิ่นเนาะเพิ่นมาเห็นบ่าวจันเพิ่นก็มาเบิ่งบ่าวจันยามเบ็ดทุกคนเลยเดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดนำเลยนี่ไปไปบ่ไป
ทางนี้กำลังนี่เดี๋ยวเกี่ยวเรา
บ่อนนี้เป็นบ่อนบ่าวจันใส่เนาะทุกคนเนาะให้ลงไปเบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเลยฮะเฮ้ยเรียบร้อย
โคตรน้อย
เน่โอ้หากินมาแล้วทุกคน
โอ้ ปลาอะไรนะ
ลิฟ เอาให้อายปลด จัดมาอีกแต้มหนึ่งทุกคนเลย นี่ตัวนี้เป็นไซส์น้อยลงมาอีกเนาะ
โอ้โหอีกแล้ว โอ้ เยี่ยวแห้ง
ไซส์ซ้ำเดียววะ ประมาณเดียวเนาะกับตัวแรกเนาะตัวตัวปลาคอตัวแรกเนาะ นี่ปลดปลาออกมาเรียบร้อยนะทุกคนใส่ข้อง
ปลาข้อเบิด
เรียบร้อยไปยามล้างต่อไป นี่ทุกคนได้อีกแล้ว
ถึกซื้อ
นี่ปลาคอน้อยเนาะไซส์ ไซส์ <laughs> น่ารัก คือบ่
จริงๆเลย
ค่อยๆเอาขึ้นมันเกี่ยวก่อยาก อย่ามันหลุดหลุดแล้วบ่จัก
รุดเลยก็จัก
ยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังยัง
นี่ปลาแซ่บ
กลืน กลืนทุกหลัง
นี่ทุกคน ปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอ
วนเท่านั้น
อีไซส์สองนิ้วเนาะ เขาเมี่ยง อีกแล้วทุกคน อีกหลังหนึ่งแล้ว
อู้
อู้
เกือบไป
<laughs> ลุดลุดลุด โอ้ยเกือบเกือบแล้ว
เกือบบอลอด
โอ้ยตัวบ่ใหญ่ปานไหนเว้ยเบิ่งมันดิ้นคือว่าใหญ่ๆ
อุ้ย โอ้ปลาข้ออีกแล้ว
โอ้มีแต่ปลาข้อน้อยเนาะทุกคน
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วพูด
คนลางตัวหน้ากระทือเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อจันจะ ไปเบิ่งก่อน โอ้ปลาข้อคือกันเนาะทุกคนเนาะนี่ เห็นบ่
ไปเด้ออุ้ย ไปแล้ววะ
ยัง นี่ เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่น ปลดเอาเนาะ
ไปเดินตัวแรกก็เอียนเลย
ตอนนี้เขาก็ยามเลาะมาจนสุดเลยเนาะก็เลาะมาแต่โซนเบื้องพุ่นแหละเลาะมาจนสุดแล้วทุกคนเลยก็จะได้พักเสาเมื่อยอีกเทื่อหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งป่าที่เราได้เนาะได้
ไปแล้วทำคูณนี่แหละ
ซ้ำใดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไปเปิดเบิ่งดู โอ้นี่ทุกคน พอกินแล้วสำนี้เนาะสำหรับคาบหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่เนาะทุกคนถือว่าพอกินแล้ว ก็มีปลาข้อแล้วก็เอี้ยนปลาเค็งเนาะทุกคนเนาะ อืมหมานหมานอยู่หมานอยู่มื้อนี้เนาะมาแล้วทุกคนเนาะป่าบ่ถือเนาะรอบนี้เนาะกลับมาได้ป่าสองตัวตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยเนาะมารอบนี้บ่ได้เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาจะเลาะยามอีกเทื่อหนึงก็น่าจะเป็นตอนค่ำๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาอ่ามารอติดตามตอนค่ำเนาะตอนหัวแรงว่ามันจะได้หรือบ่เพราะว่าช่วงตะเวนตกดินนี่ป่ามันจะออกหลายเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันอีกทุกคนเลยเดี๋ยวไปเจอกันตอนอ่ายามตอนแรงๆนะทุกคนเนาะ นี่มาแล้วทีมงานเฮามาอีกหนึ่งคนแล้วทุกคนนี่ทางไอ้ป่านพุ่นนะได้ปะ
ได้อยู่ได้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกของซ้ำนี่แหละ
โอ้เพิ่นได้ปลาแซ่บเลยทุกคนเนี่ยปลาดุกหมดเลย นี่นี่นี่
นี่งามเลย
โอ้ใสโอ้ใสคักแท้ปลาดุกนาทุกคนโอ้ถือว่าไซใหญ่เลยเด้สำนีเลย
สามตัวใส่ ใส่ซูซีกันเลยซ้ำกันเลยสามตัวเนี่ย
อ่า เพิ่นได้ปลาแซ่บเนาะทุกคนเนาะทางบ่าวจันได้ปลาโคก อืมนี่พอกินเลยเด้นี่ทุกคนโอ้ยโอ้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  เอ เรียบร้อยเนาะ ขอเพียงแต่ ดุมันขยันหน่อยหนึ่งก็ได้กินแล้วทุกคนเลยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เออเอาเดี๋ยวเฮา พากัน
รุ่นอีกรอบคำ
พากันพักผ่อนก็แล้วจังไปต่ออีกรอบค่ำ เอาทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวพวกเราจะ เลาะยามอีกรอบหนึ่งเนาะก่อนที่ จะมาพักเสาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวพละตกคณะ เดี๋ยวเราจะเลาะยามเนาะแต่ตะเว้นกาตกดินและกำลังสีค่ำทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเลาะยามไป มาลุ้นน้ำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าจะได้หรือบ่ทุกคนเนาะไป
นี่ ปลาที่
ถือหรือบ่ ใช่
มันปลาอะไรนะ
โอ้ทุกคนหมูป่า โอ้ปลาขาวถือนะ ฮะเห็นเอาตัวปลาลอยดิกดิกดิก
อุ้ย
หลุดซ้ำ ปลาขาว ปลาขาวปกปลาปก ตะเวนตกดินเดือนก็กำลังขึ้นทุกคนเลย อันนี้เป็นเดือนเด้อแม่นตะเวนเด้อทุกคนเด้อเดือนกำลังขึ้นเนาะโอ้พระจันทร์ พระจันทร์กำลังใกล้จะเต็มดวงนะทุกคนเนาะ นี่เป็นเดือนนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวบ่าวจันจะหันไปทางทิศตะเวนตกเนาะทุกคนเนาะ อุ้ยกล้องมาโฟกัส นี่ทุกคนทิศตะเวนตกเนาะทางนี้นะทุกคนเนาะ โอ้เอาทุกคนเลาะมาจนเมื่อยเนาะ <laughs> หากเห็นปลาตัวเดียวนี่ปลาเค็งเนาะ ยามแมลงยามตอนค่ำโอ้ปลาคือบ่อยากถือวะ เกินความคาดหมายเนาะเราคิดว่าตอนแรงมันสิได้เนาะ ปลาบ่ค่อยถึกเลย ไปเลาะไปต่อ ปลาดุกยามแรงนี่เนาะทางไอ้ป่านเพิ่นเนาะโอ้หมานขนาดเพิ่นนี่หมานรอบค่ำเนาะทางเฮาเลยรอบค่ำมาบ่อยากถึก ปลาดุกนา ใส่งามๆอ่าคือสิมันเนาะเหลืองต้อง นี่ เก็บสะสมเข้าไป
มันมันมันทุกคนปลาดุกปลาดุก
เน้นแต่ของแซ่บกันนี้เนาะ
<laughs> เอาแต่ของแซ่บ
หัวซักคิดอยู่
เหมือนปลาขาวด้วยนะ
โอ้ไปเถอะ ปก
นี่
ปกปก
มีเสยในทุ่งนากะ โอ้ ผู้อยู่นอกผู้ป่า
มันยังบุเข้า
อยู่กลางหน้าผู้ทุกคน กลางให้หน้าผมยังบอกเข้าแคมเนาะ โอ้นี่ทุกคนปูหน้า เนี่ยเอาเนี่ย เออนี่ปูหน้าทุกคน มากินเหยื่อเฮานะโอ้ยสมพอป่าเฮาจะบูถือ จัดไปเห็นอย่างก็เอามากินหมดเฮาไม่สน โอ้ตัวบักใหญ่ๆ นี่ นี่เจ็บขนาดนี้นะ
จับ
นี่ทุกคนยามแรงมา <laughs> เบิดแต่แนวกินเนาะนี่หอยนี่ เอ้ย นี่ หอยเซอรี่เนาะทุกคนนี่เนาะหอยใหญ่ๆนี่ เอาคือเก้าบ่จันเอาหมดทุกอย่าง ไปเก็บไป ไปเลาะไปเรื่อยๆเห็นอีหยังก็เอาอันนั้นแหละทุกคนเลยเอาทุกคนตอนนี้บ่จันก็ยามมา ตอนค่ำเนาะยามมาเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะก็ พิษพิษคาดหมายทุกคนเลยพิษคาดหมายบ่ได้เนาะได้ป่าสองตัวนึงเนาะแล้วก็ได้หอยได้กระปูเนาะบ่ได้ป่าซ้ำป่านี่ก็เป็นรอบแต่เว้นพุ่นเนาะ นี่ ก็ได้ประมาณกลางคลองทุกคนเลยโอ้ยสำนีก็พอกินแล้วนี่ ธรรมศาสตร์บ้านนาเนาะเดี๋ยวปลาดุกตัวนึงทุกคนเลยบ่ได้ถ่ายตอนตอนไปยามบ่ได้ถ่ายเนาะ ได้ปลาดุกมาตัวนึงเหลือนั่นก็มีปลาข้อ ปลาเค็ง ปลาขาวตัวนึงเนาะ แล้วก็มีเอียนตัวนึงทุกคนเลยโอ้นี่ เอาทุกคนกันนี้ก็ถือว่า เป็นการนั้นมาหาป่าของบ่าวจันเนาะทุกคนเนาะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาของของบ้านบ่าวจันนี่แหละอยู่แคมบ้านก็บ่ได้ไกลมาใดเนาะก็มากับ น้องเคยแล้วก็มากับอ้ายป่านเนาะกับคนเงื่อนข้างกันนะทุกคนก็ผลงานก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนนี่กลางคลองประมาณถ้าไป ได้มองโลเนี่ยเนาะได้มองประมาณหนึ่งโลเนี่ยเนาะกิโลนึงก็ถือว่ามีอาหารกินแล้วทุกคนเนี่ยมีอาหารกินแรงมีอาหารกินไปจุนเจือครอบครัวแล้วเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจันก็ ที่ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำอ่าผู้รับชมเนาะก็ขอบใจทุกคนที่ว่ารับชมบ่าวจันจนจบคลิปเนาะก็ขอขอบใจที่ติดตามมาชมเด้อทุกคนเด้อ